ปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติจิตจิต ตัวจิตของเรามันทำอะไรอยู่อ่ะมันดูอะไร ดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมมันดูอะไร มันดูตัวเองได้ไหม ถ้ามันดูตัวเองได้ก็คือมันรู้ทุกอย่างหมดแล้วไอ้ร่างกายก็แค่อาศัยอยู่ชั่วคราว จิตมันก็หันมามองดูตัวเองไอ้กายก็แค่วางเอาไว้เฉยๆพวกสัญญาพวกสังขาร พวกเวทนาทั้งหลายก็เหมือนกันแหละ มันก็เป็นเกิดมาเพื่อให้จิตมันไปดูไปรู้ ทีนี้ถ้าจิตของเรามันยังวางพวกนี้ไม่ได้มันก็ไปสนใจ สนใจกาย อย่างดูลมอย่างนี้มันก็ไปเพ่งไปจ้องที่ลม อันนี้แสดงว่ามันต้องการกำลังต้องการสมาธิต้องการสมถะหรือต้องการรู้ให้รอบ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแค่เกิดเพื่อให้จิตรู้ ก็คือให้ตัวมันเองน่ะรู้ว่าแค่รู้เฉยๆไม่ให้ไปยึดติดของอะไร เพื่อให้มันสามารถถอนอุปทานออกมาจากธาตุดินน้ำลมไฟหรือว่าจากรูปธาตุทั้งหมด ให้มันกลับเข้ามาหาตัวเองนั่นเองถ้ามันวางพวกนี้ได้มันก็กลับเข้ามาหาตัวเอง ถ้ากำลังมันพอมันก็เห็นตัวเองด้วย ว่านี่ มัวแต่จะไปสนใจแต่ข้างนอก ไม่มองดูตัวเองสักทีนึง มันก็เลยไม่จบสักทีนึง ทีนี้สัญญามามันก็รู้แล้วว่าเอ้ยแค่สัญญา สัญญาธาตุมันไม่ได้มีอะไรเนี่ย มันก็หันมามองดูตัวเองอีกตัวดูนี่มันเป็นอะไรล่ะ เพื่อให้มันวางให้ตัวดูนี้ให้สนิท เวทนาธาตุเวทนาทางจิตก็เหมือนกันรู้สึกอะไรขึ้นมาก็แค่แค่เวทนา ถ้ามันรู้แล้วมันก็ไม่สนใจอ่ะก็รู้อยู่แค่เวทนาเฉยๆ จะเป็นเวทนาทางกายเวทนาทางจิตมันก็ไม่สนใจอ่ะ เหมือนว่ามันยังส่งนอกอยู่ นี่แหละคือจิตส่งนอกมันส่งส่งละเอียด มันไม่เป็นตัวของตัวเอง มันยังออกไปรู้นู่นรู้นี่อยู่ ถ้ามันรู้เองโดยธรรมชาติอีกเรื่องนึงมันว่ามันอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆดูแบบรู้ตัวแล้วว่ามันเองไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ แบบนี้รู้แบบปล่อยวางตัวตนวางตัวเอง สังขารธาตุหรือว่าสังขารขันธ์ ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นนามธรรมเกิดดับไม่มีตัวไม่มีตนอะไรมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นหมดเหตุปัจจัยก็ดับไป พูดอีกกี่ครั้งกี่ครั้งก็อันเดิมนี่แหละอันเดิมนี่แหละ แล้วเมื่อไหร่จะวางล่ะ ก็รู้แล้วก็วางซะสิ วางคือยังไง ก็หันมามองตัวเองตัวจิตตัวจิตจิตดูจิต รู้อยู่ที่รู้รู้อยู่ที่รู้รู้อยู่ที่รู้อะไรที่ไปรู้หันมามองดูตัวรู้นี่รู้อยู่ที่รู้นี่รู้อยู่ที่รู้นี่ จ่อเข้าไปจ่อเข้าไปเอาจน มันรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปจากจิตดวงนี้ มันไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่มีอะไรเป็นอะไรเลย มันก็จะจบจบที่นี่ จบก็คือหมดหมดความรู้สึกว่าเป็นเรา เพราะเห็นละทุกอย่าง ที่เราตามดูตามดูอยู่แต่ก่อนเป็นแค่เงา เป็นแค่เงาเป็นแค่ความหลงของจิต มันเป็นแค่มายา แต่ว่าตอนที่จิตของเรายังไม่รู้นี่พวกนั้นก็มีความสำคัญ มันก็ต้องทำให้มันรู้ทำให้มันรู้ให้มันเห็นมันไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร ปล่อยหมดเลยเนี่ย พูดหยาบๆปล่อยแม่มันหมดเลย ปล่อยแม่มันหมดเลยไม่ต้องไปสนใจมัน รู้มาตั้งนานแล้ว ได้ยินได้ฟังมาตั้งนานแล้วอ่านมาตั้งนานแล้วตั้งมากตั้งมายแล้ว ปล่อยแม่มันเลย ปล่อยแม่มันเลยไม่ต้องเอาอะไร รู้เลยอยู่กับตัวมันเองอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเอง มันเสือกไปดูแต่ข้างนอกทำไมไม่มองตัวเองล่ะ ตัวที่ไปดูอย่างอื่นนี่ ให้มันเอาอย่างนี้เลยอ่ะ เอาด่ามันก็ได้เพราะภาษาธรรมนี่มันไม่หยาบหรอก เหมือนวันนั้นใครมาพูดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ย โง่ชิบหายเลยเนี่ย มันก็พูดได้ภาษาธรรมอ่ะแต่มันไม่ใช่หยาบเพราะว่ามันสะใจมันสะใจ อย่าปล่อยแม่มันเลย ไอ้ชิบหายแต่มันโง่เหลือเกิน หลง หลงมันตั้งนมนานแล้วกี่ภพกี่ชาติแล้วเนี่ยกี่กับกี่กันแล้วเนี่ยกี่อสงไขยมาแล้วเนี่ย มัวแต่ไปดูอย่างอื่นมัวแต่ไปดูอย่างอื่น ทำไมแม่มันไม่ดูตัวเองวะ เอาให้มันถึงใจสิ ใครจะว่าหยาบก็หยาบเพราะมันภาษาธรรมนี่เนี่ยอันนี้มันเฉพาะตัวนะเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปเกี่ยวคนอื่นอยู่ในใจนี่คนมีธรรมด้วยกันอ่ะฟังเข้าใจ แต่คนอื่นไปฟังโอ้โห หยาบ มันก็ลำบากเหมือนกันภาษาธรรม แต่โดยสภาวะธรรมนี่มัน ต้องเป็นไปตามตามความรู้สึกของมันอ่ะ มันเห็นความหลงของตัวเองอ่ะหลงมันเนิ่นนานเหลือเกินเนี่ยบางทีก็อยากร้องไห้ด้วยเออ โอ้แค่นี้วางไม่ได้เหรอ โอ้โหแค่นี้เองเหรอเนี่ยที่มันพาเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย โคตรแม่มันทำไมมันโง่อย่างนี้วะฮะ ก็คือมันมัวแต่ไปหลงข้างนอกไง เอาคนทั่วไปคนทั่วไปไม่ได้ฝึกมันก็ไปหลงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันก็หนีมันส่งนอกอย่างหยาบๆเลยอ่ะ ยึดติดข้องโน่นนี่นั่นไม่มีเวลาที่เข้ามาสงบอยู่ข้างในเลยอ่ะ พอเริ่มปฏิบัติสมาธิมันก็เข้ามาอยู่ข้างในอ่ะ แต่ก็มาจดจ้อง อยู่กับอันใดอันหนึ่งเราเป็นสมถะไปอยู่กับลมบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันแคบเข้ามาแต่มันยังไม่ขยายจิตออกไปรู้ ต่อมาอีกสติสัมปชัญญะมีกำลังขึ้นมาก็เริ่มอะไรเกิดขึ้นเริ่มรู้เริ่มรู้เริ่มรู้ ต่อมาเข้าใจโอ้เกิดแล้วก็ดับผ่านมาก็ผ่านไปไม่มีอะไรไม่มีอะไร ค่อยๆวางค่อยๆวางวาง เห็นเนี่ยอันนี้ก็รูปขันธ์อันนี้เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ โอ้เห็นแล้วไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราอะไรเลย เกิดแล้วดับหมดเนี่ยละสักกายทิฏฐิได้ ละศีลพัตตปรามาสได้ละวิจิกิจฉาได้ ก็คือปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์นั่นเอง มันก็หมดความลังเลสงสัยนี่พระโสดาบัน ปฏิบัติไปอีกก็เห็นอีก มันความหลงก็เบาลงก็โลภะโทสะโมหะก็ต้องไปด้วยกันด้วย เบาบาง แต่ยังยังไม่สามารถละสัญญชน์เบื้องต่ำห้าอย่างทั้งหมดได้มันละได้แค่สาม คราวนี้ก็มาดูโอ้มันติดอะไรอีกอะ โอ้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันนู้นอันนี้มันจะเอามาเพื่อร่างกายเอามาเพื่อให้เรามีความสุขเนี่ย ความสุขจริงๆอ่ะมันอยู่ที่นี่ตัวจิตจิตเวลามันคลายออกมันปล่อยมันวางตรงนี้ต่างหาก สุขที่แท้จริงอยู่ที่นี่อันนั้นมันแค่ผิวเผิน มันก็เข้ามาสุขละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นด้วยการปล่อยวางปล่อยวางสุดท้ายมันก็ โอ้ไม่มีเราอ่ะ ร่างกายไม่ใช่ของเราธาตุดินน้ำลมไฟเกิดแก่เจ็บตาย อันนู้นเอานี้ก็มาเลี้ยงของตายหมดเลย จะเอาอะไรกันนักหนาล่ะ เวทนาก็อยู่ที่ร่างกาย จิตมันไม่สนล่ะที่นี่ ความกำหนัดเห็นเพศตรงกันข้ามเมื่อก่อนนี้ยึกยักตอนนี้ยึกยักก็ยึกยักได้แต่มันไม่สน ไม่ปรุงไม่แต่งเพื่อจะเอาแล้ว มันวางได้ เพราะมันรู้แล้วนี่จิตมันไม่ออกไปเอา ก็ละเอียดเข้ามาแล้วนี่ละเอียดเข้ามา ก็ละ กามราคะได้ กามราคะก็หมายว่าจะไปเอารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมาให้ตัวเองมีความสุขรวมทั้งรสชาติในเพศรสด้วยอันนี้รสชาติอันนี้มันสุดยอด ทางกายมันจะชวนให้มันหลงไหลอยู่ตลอด แต่มันรู้แล้วมันไม่เอาแล้วไม่ปรุงต่อไปแล้วอยู่เฉยๆสบายกว่า อยู่เฉยๆสบายกว่าไม่ต้องมายุ่งกับไอ้พวกภายนอกนี้ ถ้าไม่ได้มามันก็ไม่มีปฏิฆะอีกก็ละปฏิฆะได้ ก็เลยจิตก็เลยอยู่กับจิตที่นี่ พอจิตมันไม่ไปเอาอะไรแล้วก็มาอยู่กับจิต ทีนี้ก็ดูจิตนี่สิตามดูผู้รู้นี่ ทีนี้มันจะออกอยู่เรื่อยออกอยู่เรื่อยมันจะไปจดไปจ้อง มันจะให้ส่งไปข้างนอก บางทีก็มีเวทนาทางกายมา โน่นนี่นั่นดันดันนู่นดันนี่ พอจิตมันปั๊บขึ้นมามันก็วิ่งไปดูวิ่งไปดูก็หลงอีกหลงว่าเฮ้ย นี่คือจิตหรือมันไปเข้าสมาธิก็ไป จ้องอยู่ตรงนั้นอีก นี่เขาเรียกว่ายังละรูปปราคะไม่ได้อรูปปราคะไม่ได้ อะไรเกิดขึ้นมันก็ยังรู้สึกปรุงอยู่ ปรุงขึ้นมามันก็อยากสอนจิตให้เลิกปรุง เลิกคิดเลิกสนใจก็กลายเป็นอุทธัจจะในธรรม ฟุ้งซ่านในธรรมะ นี่เขาเรียกว่าอุทธัจจะ เห็นคนโน้นคนนี้ ได้ธรรมะอะไรมันก็ยังเปรียบเทียบเฮ้ย เขาสูงกว่าเรา มีนิดๆหน่อยๆยึกยักขึ้นมาอยากได้บ้างอะไรบ้าง เป็นมานะขึ้นมา แต่ ท่านก็เปรียบเทียบเอาความจริงมาเปรียบเทียบ อันไหนด้อยกว่าก็รู้ว่าด้อยกว่าอยู่แต่ว่ามันยังทำใจไม่ได้ มันยังมีทุกข์ซ่อนอยู่ มันยังมีอาการของมันอยู่ มันไม่เหมือนพระอรหันต์นี่เขาดีกว่าก็ดี เพราะคนเราเกิดมามันก็ไม่เท่ากัน จะให้มันเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้เพราะปัญญาท่านรอบแล้วท่านก็ไม่เอาอะไรมาเป็นทุกข์ ก็ดีแล้ว ก็มีเก่งหลายๆด้านดีกว่ากันหลายๆด้านมันก็จะได้เป็นประโยชน์ ท่านมองไปที่ประโยชน์ก็มันก็เฉยๆเฉยๆดีแล้ว เวลาเกี่ยวข้องกันก็เอาใครถนัดทางไหนก็ทำไป มีความสามารถทางไหนทำไปไม่ได้ไป กลัวเขาดีกว่า เพราะมันไม่เปรียบเทียบแบบนั้นมันแค่รู้รู้เฉยๆนี่ พอท่านเห็นแบบนี้ทำใจได้ขึ้นมามันก็นี่แหละ พวกมานะก็ดับได้ พวกอุทธัจจะรู้ทันเมื่อไหร่ มันต้องทันสักวันหนึ่ง เดินไปในป่าในอะไรอย่างนี้ มันก็ปรุงขึ้นมาแล้วหรือเดินไปในความมืด พระอนาคามีก็ต้องปรุงเหมือนกันเอ๊ะในความมืดมีอะไรหรือเปล่าแต่มันปรุงแบบมีตัวตนอยู่ แต่ถ้าหากว่ามันรู้ทันความคิดตัวเองอยู่อ่ะ เออ เราต้องระวังนะนี่เผื่อมันจะเหยียบอะไรต่ออะไรอย่างนี้มันก็เป็นความคิดธรรมดาเป็นสัญชาตญาณที่รับผิดชอบต่อธาตุขันธ์ต่อร่างกายไม่ได้เป็นกิเลสตัณหาอะไรไม่ใช่ความหลง รู้ทันความคิดรู้ว่ามันคิดเพราะอะไรเพราะมันต้องรอบคอบหน่อยต้องมีปัญญาหน่อย มันก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ยถ้ารู้ทันแล้วก็ ควรทำยังไงก็ทำได้ สุดท้ายมันจึงต้องมาดูตัวเองนี้เพราะตัวเองมันคอยจะออกไปลงข้างนอก ไม่ยึดอะไรก็ยึดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือติดสมาธิ พวกนี้สมาธิลึกๆอ่ะเวลาจิตมันว่างแล้ว มันเข้าไปสมาธิอ่ะ ที่แรกก็รู้อยู่รู้อยู่รู้ตัวทั่วพร้อมนานเข้านานเข้าก็ไปจ้อง ดูตัวสงบนั้น รู้แต่จริงๆไม่ได้รู้รอบไม่ได้รู้หมด มันก็เลยกลายเป็นติดรูปภพหรือว่ารูปฌาน รูปฌานก็คือเพ่งรูปแล้วมันก็เข้าไปหาสมาธิระดับฌานฌานที่หนึ่งสองสามสี่ อรูปฌานแทนที่ไม่เพ่งรูปมันก็เพ่งความว่างไป เพ่งความว่างเขาเรียกว่าเพ่งอากาศอากาสานัญจายตนะ เพ่งวิญญาณ เพ่งผู้รู้ว่าเป็นของว่างว่างเปล่ากว้างขวางไม่มีประมาณ เพ่ง เหมือนว่ามีเหมือนไม่มีเพ่งไอ้สิ่งนั้นอีกมันหลงไปอ่ะมันก็จ่อเข้าไปมันก็เป็นฌานอีกแบบหนึ่งอรูปฌาน เพ่งสัญญาว่าว่าแบมแบมลึกซึ้งอยู่ข้างในโน่นไม่ได้รู้ตัวทั่วพร้อมอะไรเลยไปจึงไปจ้องอยู่ข้างใน นี่จึงว่ามันไม่ได้รู้รอบ เขาเรียกว่านี่ คืออาการที่มันไปหลงรูปฌานอรูปฌาน แม้พระอนาคามียังยึดอยู่ยังติดอยู่ยังหลงอยู่แต่ต้องรู้ทันวันใดวันหนึ่ง จนไม่ให้เข้าไปเลยควบคุมได้ไม่ให้มันเข้าไปไม่ให้ไปหลงเข้าไปก็เข้าไปแบบไม่หลง มันก็ไปดูไอ้อารมณ์ของฌานนั่นแหละ มันก็เกิดมาเพื่อให้จิตรู้ เกิดมาเพื่อให้จิตรู้อะไรก็ช่างเกิดมาให้จิตรู้ เราก็ยังอยู่กับจิตเราได้เนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมา มันไม่ไปหลงข้างนอกแล้ว อะไรวับขึ้นมามันก็รู้แล้วเสียงดังก็แก๊ก ก็แค่เสียงอ่ะมันก็นิ่งอยู่ได้ไม่ใช่เสียงไอ้เสียงอะไร อะไรใครทำอะไรเนี่ยมันยังปรุงอยู่ แต่ถ้ามันปรุงมันคิดก็ให้รู้รู้ทันเลยรู้ว่าอ๋อ ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เอง ปัญหามันก็ลดลงไปน้อยลงไปถ้ามันทันเลยก็เป็นธรรมดา จิตมันก็อยากรู้บ้างไม่เห็นเสียหายอะไร เสียงก็แก๊กขึ้นมามันมืดๆก็เอ๊ะ จะดูดีไหมมันปรึกษากับตัวเองได้แต่มันรู้หมดแล้วนี่ หยิบไฟฉายส่องดูก็ได้ถ้าอยากรู้ ถ้าไม่อยากรู้ก็เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะ ก็ธรรมดาดังมันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะอาจจะเป็นเสียงสัตว์เสียงอะไรมันก็คิดได้ แต่รู้คิดแล้วมันรู้อะไรเกิดขึ้นรู้หมด นี่เราว่ารู้รู้ความรู้ของมันไม่ใช่ฟุ้งซ่าน ไม่ใช่หลงไปกับอะไรรู้ตลอด ใครจะดีใครจะขั้นไหนก็เอ้าไม่เป็นไรนี่นะ เราก็พอใจของเราเราต้องปฏิบัติต่อไปอีก มันก็จะมีบ้างถ้าหากว่ามันยังไม่ละมันก็ยังระคายเคืองอยู่บ้างเนี่ยมันก็ยังมีทุกข์ให้เห็นอยู่ มีอาการที่มันด้อยกว่านิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ด้วย หรือถ้าหากว่าเราก็อยากให้เราดีกว่ามันก็ยกขึ้นมา ภูมิภูมิพองๆบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่รุนแรงเหมือนปุถุชนทั่วไป ทันพวกนี้หมดมันก็ดับหมดเอาวิชาดับแน่หมดตัวเราก็คือมันมาเห็นตัวมันเอง เห็นตัวเองว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้เป็นอะไรเลย ที่มันตามดูอยู่นั่นก็คือจิตนี่แหละมันสร้างสรรค์ขึ้นมามันส่งออกไปดูมันนี่แหละเรียกว่าส่งนอกแบบละเอียด พอมันทันปุ๊บโอ้ยมัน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 ไปอย่างนี้เองเนี่ยจบตรงนี้จบตรงนี้ในภาวะของมัน ภาวะของมันว่ามันมันจบคือตรงที่มันไม่สร้างอะไรขึ้นมาไม่สร้างมายาขึ้นมา แล้วมันก็มาเห็นตัวเองชัดเจนไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นอะไร คือธาตุสักแต่ว่าธาตุเลย เมื่อวานนี้มีคนมาถามว่าแล้วจิตประภัสสรล่ะ จิตประภัสสรก็คือจิตที่เป็นกลางๆนั่น ทีนี้จิตเป็นกลางๆเนี่ยถ้ามันรู้มันเข้าใจปุ๊บ ว่าจิตแท้ของตัวมันเองแท้จริงน่ะมันเป็นแค่ธรรมชาติ มันก็พับเข้าไปสู่ธรรมชาติของมันจบเหมือนกันนี่แหละท่านถึงว่าจิตประภัสสรนี่เป็นนิพพานก็ได้แต่ว่าหมายถึงว่ามันยังไม่ได้เป็นนิพพานจริงๆหรอกแต่ถ้าหากว่ามันรู้ขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าเฮ้ย มันไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่มันก็เป็นธาตุสักแต่ว่าธาตุเป็นธรรมชาติเฉยๆมันก็เข้าสู่นิพพาน หรือว่าจิตตัวนี้มันเป็นนิพพานอยู่แล้วอย่างนี้มันก็พึบเข้าไปได้นี่พูดเพื่อให้มันกล้าหาญที่จะเข้าไปที่จะปล่อยวางทุกอย่าง เอาแล้วทำไมจิตประภัสสรมันเศร้าหมองเพราะกิเลสจรเข้ามานั่นคือให้ละอารมณ์ละอารมณ์ มันยังมีอารมณ์ที่มันเกาะเกี่ยวอยู่ในจิตบอกจิตประภัสสรประภัสสรอยู่แล้ว สิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมองก็คืออาคันตุกะจรเข้ามามันก็เป็นแค่อาคันตุกะเป็นแค่อารมณ์เป็นแค่แขก เพื่อให้ละตรงนั้นเพื่อให้มาอยู่ตรงกลาง ตรงกลางได้แล้วก็มันไม่ได้เป็นอะไรเลยถ้ามันกำลังมันเพียงพอก็ค่อยๆขยับเข้าไปขยับเข้าไป สุดท้ายไม่เอาอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลย นี่แหละนิพพานธาตุ มันไม่ได้เป็นใช่ตัวหนังสือขึ้นมานะนิพพานธาตุคือมันวางทุกอย่างแล้ววางตัวมันเองได้ด้วย มันจะวางยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าความเป็นเรามันจะดับ ความเป็นตัวเป็นตนดับ แต่เวลามาเกี่ยวข้องก็ยังมีอยู่สมมุติตรงนี้มันหนีไม่พ้นหรอก ก็มีเราบ้างอะไรบ้างแต่เราแบบเล็กๆน้อยๆแบบรู้แล้วว่ามันเป็นแค่สมมุติ แต่ไม่ใช่เราแบบหลง มันก็เลยอยู่แบบสบายๆไป แต่บางทีก็มีบ้างอะไรมากระทบปั๊บมันวับขึ้นมา ตึ๊บขึ้นมาเนี่ยมีแค่อาการเกิดแล้วก็ดับไป มันหมายว่ามันยังมีทุกข์ให้เห็นอยู่ แต่มันไม่เข้าไปถึงจิตชั้นใน เหมือนกับผิวเผินเหมือนกับวูบขึ้นมาแล้วก็ดับไป มันจึงเบื่อหน่าย มันจะไม่กลัวตายโอ้ตายเมื่อไหร่สบายแล้ว ไม่ต้องมีอาการพวกนี้มาให้ระคายเคืองนี่แหละจึงเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านรอคอยตรงนี้ผู้เจ้ารับรองตรงนี้นี่แหละคือนิพพานธาตุที่ละเอียดที่สุดก็คือทิ้งขันธ์ทิ้งอะไรหมดแล้ว เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ไม่เป็นอะไรอีกเลย รูปก็สลายไปขันธ์สลายไป รูปขันธ์นามธาตุก็ว่างเปล่าแล้วก็จบไม่ยึดอะไรอีกไม่เอาอะไรมาอีก ได้ยินแต่หลวงปู่ดูลท่านว่า มันไปรวมกับความว่างในจักรวาล อันนี้เป็นภาษาของท่านเนี่ย บางคนก็ว่ามันไปรวมกับธาตุที่บริสุทธิ์แต่เราพอใจพูดว่าเป็นธรรมธาตุ ธรรมธาตุก็คือธรรมชาติมันเข้าสู่ธรรมชาติของมัน รู้สึกเข้าใจง่ายเรารู้สึกว่าเออเราชอบใจคำนี้ มันก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเป็นธรรมธาตุ ไม่ต้องไปหมายมั่นมันเป็นอะไรเลย ทีนี้ถ้าเอาจิตดวงนี้มองดู ลองเอาความรู้สึกทำจิตนิ่งๆแล้วก็ดู มันก็อยู่กับตัวเองได้มันก็เป็นอิสระไป แต่บางครั้งกำลังมันอ่อนลง เราไม่ได้อบรมมันไม่ได้ไปทำอะไรมันมันอยู่ธรรมดากำลังมันไม่ถึงขนาดที่จะเข้าไปดูตัวเองได้มันก็ทำนู่นทำนี่ไปแต่ว่ามันก็ไม่ทุกข์อ่ะ มันก็อยู่ระดับหนึ่งอ่ะ ทีนี้เวลาเราจะเข้าไปให้มันถึงที่สุดของมันก็ต้องปรารภจิตขึ้นมา สร้างมันขึ้นมาอปโลกมันขึ้นมา ทำให้มันเข้าไปถึงภาวะที่เห็นตัวมันเองว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย ก็ทำได้ เพราะนั้นพ้นมันก็พ้นที่จิต บรรลุมรรคผลก็บรรลุที่จิต พระโสดาพระสกทาคา ตัวที่ให้ให้พ้น มันก็ต้องอาศัยนี่แหละวิปัสสนาญาณปัญญาญาณ ก็เลยต้องปฏิบัติ แต่ถ้ายากก็ไม่ได้อีกนี่แหละมันจึงยาก ยากตรงควบคุมความอยาก เพราะถ้าเราไม่อยากเราก็ไม่มาปฏิบัติ ปฏิบัติก็ปฏิบัติไปสร้างเหตุไป แต่ต้องไม่อยากเนี่ย มันก็เลยเหมือนขัดแย้งกันอยู่ แต่จริงๆไม่ได้ขัดแย้งอะไรแต่เราต้องฝึกฝึกจนทำได้ เพราะสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็คือความอยากนั่นเอง อยากละเอียดก็มันก็ยังทุกข์แบบละเอียดอยู่ มันขวางอ่ะพอมันอยากปุ๊บมันจะตึงๆขึ้นมา เหมือนเครียดเครียดขึ้นมา อาการเครียดอาการตึงส่วนใหญ่มาจากความอยาก เพราะเราจึงโดนความอยากมันบีบคั้นธาตุบีบคั้นขันอยู่ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเนี่ยตัณหานี่แหละ มันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา กามตัณหาก็อยากได้สิ่งทั้งหลายในโลกมาทำให้เรามีความสุขพอมันอยากขึ้นมันก็ดิ้นรนทีนี้ เลือดลมก็วิ่งพุ่งผ่านนะ อยากมากๆแสดงมาทางสีหน้าท่าทางหน้าตา เออ อาการของเปรตมันก็ออกมา จิตดวงนั้นก็เป็นเหมือนกับเป็นจิตอบายภูมิ ถ้านึกว่ามันเปรตนี่มันอยู่ในร่างกายเนี่ยอยู่ในเรานี่แหละอยู่ในจิตเราเนี่ย มันก็มาปรุงแต่งร่างกายให้ผิดปกติ คนโลภมากๆผิดปกติอาการของมันแสดงออกทั้งหน้าทั้งตากิริยาอาการ ธาตุในร่างกายก็ปั่นป่วนเนี่ยดูสิมันทุกข์นะ โกรธก็เหมือนกัน แสดงออกมาทางสีหน้าท่าทางกิริยาอาการปรุงแต่งร่างกาย กายก็เปลี่ยนเป็นสัตว์อบายภูมิจิตก็เปลี่ยนเป็นจิตสัตว์อบายภูมิไป ก็อยู่ในเรานี่แหละมันจะไปเกิดเป็นอะไรอ่ะ ที่พระโสดาบันเขาก็ควบคุมได้มันไม่ถึงขนาดที่ว่าจะไปอบายภูมิความรุนแรงของพวกกิเลสตัณหาพวกนี้ก็เบาลงไป แต่มันก็ทำให้เวียนว่ายตายเกิดในกามภพ มนุษย์เทวดาเนี่ย ต่อไปก็ละเอียดเข้าไป มันก็ไปติดนี่แหละ รูปราคะรูปตัณหารูปตัณหา ตัณหาในรูป ติดในภพมันก็ไปเกิดในรูปภพเป็นอรูปภพ ยังเกิดอยู่ สงบขนาดไหนถ้าไม่รู้จักปล่อยวาง มันก็ไปเกิดอีก ละเอียดขนาดไหนอรูปภพก็ไปเกิดเป็นอรูปภพได้อีก มันยังเกิดอยู่ ขั้นไหนก็ตามมันยังไปเกิดได้ถ้าหากว่ามันไม่หมดตัวหมดตน มันจึงมีกามตัณหาภวะตัณหา วิภวะตัณหา กามตัณหาก็อยากได้สิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยในโลกภวะตัณหาก็อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรต่ออะไรอย่างนี้แหละ วิภวะตัณหาก็ได้มาแล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมันเกิดขึ้นก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น วิภวะตัณหา มันก็คือตัวทุกข์ ตัณหาในการปฏิบัติก็มีด้วย อยาก อยากได้ขั้นนั้นขั้นนี้ คอย จะซักจะถามคนนั้นคนนี้เล่าให้คนนั้นคนนี้ฟัง อยากให้มีการรับรอง นี่คือความอยาก ก็มันอยากรู้ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ซักถามได้เพราะว่าแลกเปลี่ยนก็ดีอยู่ แต่ว่าถ้าใจมันดิ้นรนมันไม่สงบอ่ะ มันยังฟุ้งซ่านอยู่ข้างในอ่ะ เอาใครก็เป็นทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย เราก็ปฏิบัติมาก็เคยเป็นเหมือนกันอยากรู้ เออมันขั้นไหนแล้วนะเนี่ยไม่เคยเห็นมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมา ถามครูบาอาจารย์ก็ไม่กล้า กลัวท่านอาจารย์แบนกลัวท่าน แต่ก็ไปเล่าสภาวะธรรมให้ฟังอยู่ แต่ไม่มันไม่ได้บอกออกมาว่าขั้นนั้นขั้นนี้ไงตัวเองก็อยากรู้ ก็ไปลาท่านไปหาคนนั้นคนนี้ที่คิดว่าเขามีวาระจิต ท่านก็ดูเอา มีไปหาอะไรทำไมอะไรเงี้ย แต่ก็แอบไปจนได้ ไปก็ไม่ได้เรื่องอะไร ก็ไม่อยากเล่าละเอียด เพราะว่าให้รู้ว่าโอ้จิตมันนี่มันมีการปรุงแต่งทุกขั้นตอน ขั้นที่วางรูปแล้ว วางกายวางพวกปฏิฆะอะไรได้แล้วเนี่ยมันก็ มันก็ยังมีรายละเอียดอยู่ ต่อมาก็ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นมันก็ สุดท้ายเมื่อวางที่ตัวมันเอง เห็นตัวเองว่าไม่ต้องไปยึดอะไรหรอกตัวมันเองนี่แหละไม่ได้เป็นอะไร มันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ พอเห็นแล้วเหมือนไม่ยากโอ้ยตอนที่ยังไม่เห็นทำไมมันยากเย็นเหลือเกิน พยายามอ่ะ แต่พอเห็นแล้วมันนิดเดียว วางตรงนี้ก็จบแล้วเนี่ย นี่แหละจึงวางที่จิตให้จิตมันปล่อยมันวางไปเรื่อยๆดีที่สุด ขั้นไหนก็ตามให้มันเพื่อปล่อยวางเพื่อปล่อยวางเพื่อไม่เอาอะไร รู้ รู้แล้วก็รู้รู้เนี่ย มันพยายามอยู่กับรู้เนี่ยตัวที่มันไปรู้นี่คือตัวมันเอง มันไม่ใช่ไปสนใจสิ่งถูกรู้หรือไม่ใช่หลงไปว่า มันทีแรกมันไปสิ่งถูกรู้พับขึ้นมามันไปดูปั๊บมันก็ไปจดจ้องอยู่ตรงนั้นไปจึ้งไปจ้องนี่นี่ไปจึ้งไปจ้องไปจดไปจ่อคืออาการติด มันติดนิดนึง เรียกว่าติดสมาธิก็ได้ติดความสงบติดสมาธิ แต่ว่ายังไม่รู้ทันมันต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เสียหายอีกอ่ะ พูดทั้งทางออกก็คือพลิกมาดูตัวมันเองตัวมันเองตัวที่มันกำลังดูอยู่นั่น มันกำลังดูอยู่อะไรอยู่เนี่ยมาดูตัวมันเองมันดูอะไรมันดูอะไรดูแล้วเป็นยังไง นี่คือดูตัวมันตัวมันตัวมัน ตัวดูตัวดู ผู้ดูผู้ดูผู้รู้ผู้รู้ผู้เห็น ผลสิ่งถูกดูก็แค่นั้นแหละ ตัวดูล่ะเห็นไหม หรืออย่างน้อยก็มันหลงยินดียินร้ายกับอะไรไหมมันเกิดปรุงแต่งอะไรขึ้นมาไหมก็ให้ทันมันตรงนี้ เพราะนั้นสิ่งถูกดูไม่ได้สำคัญเพราะมันไม่ได้มีอะไรมันมีเหตุมันก็เกิดขึ้น แต่ว่าไอ้ผู้ดูเนี่ย ผู้ดูเนี่ยถ้ามันยังมีอะไรขึ้นมายังปรุงยังแต่งอะไรอยู่อ่ะนั่นมันจึงสำคัญตรงผู้ดูนี้ เอาวันนี้พอแค่นี้นะ อุทิศบุญเอาเองนะ นะ พูดไปเยอะแล้ว <laughs> อุทิศบุญเลย ขออำนาจพระเจ้าอำนาจพระธรรมพระสงฆ์อุทิศอยู่เรื่อยบุญเนี่ย บุญเราเยอะนี่ เดี๋ยวเขาอยากได้บุญไม่เราไม่ให้เราไม่ได้อุทิศบุญให้เดี๋ยวเขาโมโหนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเขาเป็นทุกข์ขึ้นมาแล้วกระแสมันก็จะมาหาเรา